กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี
ไป
FC ทุกท่านเด้อภายในประเทศและต่างประเทศพอๆกับซองสะนีป่าเนาะบรรยากาศยามสวยๆจังหน่อยกำลังกินข้าว แล้วเฮาก็สิลง โลกกาต่อท่านผู้ชม
ชะนีป่า
จ้าสบายดีป้าลุงนะลูกน้องอเนยน้องต้าน
ไปดีป้าลุง
ปลาลู
โอ้อันนี้
โลกะบ่หรือดำนา
ไปลูก ดำนาได้บาทเด้อ กินข้าวแล้วละพาลงดำนาเอากินกินกิน
ห่อมาเอายังมาห่อ
มาเด้อมาเด้อ
ห่อจะเจาะ
ปลาลู
โอ้ยังลูก
ให้ จับ
อย่าป่อนลงเธอป่อนป่องแล้วอย่ามันค่าป่องยันหมดขึ้นมาเด้อ น้องพาคินมาเธอมานั่งเถอะนะ
ขวมาจอ
จะเคนเฮาหรือเปล่าตอนนี้ อันนี้เห็ดแล้วบาท
หนึ่งกับ
ขอโทษปะลุงนะแม่บาท ขอโทษนะแม่
เจ้า
อันนี้คือเห็ดนะนั่น กินข้าวกับอันแกงเฮ็ดและกะขัวตักแตนแจ่วน้ำไม่สมน้ำท่านผู้ชม กินเห็ดปะลูก ลงมาป่าดีกว่า อุ้ย ลงบ้อง อันนี้ลูก โอ้ยแล้วมันหิวข้าว ป้อนข้าวร้านสาวนำโอ้โอ้
สบายดีพี่น้อง
บ่มีถ้วย
ผมมีน้ำทำอะไร
เอาลูก
ใครอยากแลนไปกิน
ตูดสามเถื่อ
<laughs>
ใครอยากแลนไปกิน
ตูดสามเถื่อเลยแนมยากันเต็กเนาะ
นี่
จักเต็งเลยจะกินน้ำก่อนกินข้าวเต็ง
ไปแล้วแม่ไปหายเอา
อ๋อ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ถามน้องกันเลยเด้อจ้า
โอ้ยเห็ดปวกสมอวนมาอิ่มมาอิ่วแท้นี่
เจอกันแล้วนะ
น่ากินน่ากิน หายอยู่บ่ลานนี่
<laughs>
ร้านบ่เอากระยาเนาะ บ่กินกระยา สาวกินสิกินแทน
ร้านคอแน่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาน้ำเพชรออกหน่อยหนึ่ง
จะแปลงฟันอยู่บอก
โอ้ย
อะไรลูก อะไรสามคำ
คนหมดถือกันหนังไก่กันแล้วแนมกันหยาบพี่น้องเอ้ย
บ่มีถั่วแบ่งไว้เขา
มาสร้าง
กินหน่อยกิน
เอาถือเรามานั่งพี่
แซ่บบอ อ้าวพี่ลูก
ปลาลุงจังเห็นปลาลุงจังเห็นมานั่งพี่ อย่าถือแม่งกว่า
ยังในลูกเดี๋ยวป้าป้อนเอง
เยี่ยมหวานให้ปลาลุงเบิ่งดูบัด
เดี๋ยวป้าป้อนลอยเอง เอาลูก คนเก่ง
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆนั่งงามๆนั่งงามๆ
โอ้ยนั่งดีๆหน่อยลูก จำไว้สมน้ำบ่ โดย
ในซ้ายก็กกหลอดในซ้ายก็หักนะ
น้ำมาทางล่างค่ะ
โอ้ดีนะบ่ทับผัวนะ <laughs>
แล้วมันก็เนี่ยตักแตนเนาะ
งานเขาอีกแล้วได้ตัดใหม่ตัวนี้ ทำบ่ออกกับลำน้ำบ่ได้
มองคนก็
เอาออกกัน
หลอนหลายปีแล้ว
เพิ่งมาตกมาคืน
แม่น
มันก็ต้นมันเหี่ยงเนาะ
เจ็บปะลูก
โอ้นะไม่ส่งแมงเพชรแล้วนาง
บ่ป่าจะเอาให้ อันนี้ลูก
กำลังอารมณ์เสีย ว่าขึ้นยังห้วยนอนเศร้าแล้ว
วานอยู่เลย ไปจักไล่เลยครับ
เป็นอะไร
รู้จักลายเลยมั้ย
มันพาไปซื้อขนม
อันนี้สอยตานเมื่อวาน
ไอ้ลูก
ไม่หายว่าขึ้นเลย บอก
มันเก่ง
กินบ่แซ่บเด้
เป็นยัง
กินข้าวบ่แซ่บ
ฮะ กบห้อง
กดกินงู
เป็นอาหารงูแล้วกันนั่น งูกินกบเหมือนกบกินงู
อ้าวเป็นยังหรอครับ
<laughs> งอกบกินงูแล้วกันเนาะ กบกินงูงูต้องไปอยู่บนท้องกบอันนี้งูอยู่ อันนี้งูอยู่
กบอยู่ท้องงู
ท้องงู
เรายังบ่ถือ
ไปเลย
โดย แซ่บๆกินข้าวอยู่เสียงนาน้อย
แซ่บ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 
แซ่บแซ่บน้องเชื่อม
ตำลาวตำไทยหายห่วง ไหนๆอันนี้
อุ้ยแมงหมาระยะเนาะ แม่เนยยังไม่ได้ลงมาบ่
ถ้าเสื้อหน่อยฮะก็ตื่นเพราะว่าเอาไปอาบน้ำ
เป็นแม่เนยก็ลงมา
มาเด้อมาเด้อ บอกให้เอาหน้ามาพร้อมหน่อย ขี่ตักแตงคือเหรอลูก
คือสักแบน เราก็ยังกินแล้ว
เอิ้นให้เอาหน้ามาแน่
น้องตึกแล้วเร็ว
มีใครมา
นี่มันพนา
แล้วมาตอบว่า กินลูกหลานกิน
เขายังบ่อยากกันจ้ะ
แม่น ตอนเช้าน่ะบ่ค่อยอยากข้าว
บ่ท้องว่างอีกกระทิง
บ่สวยๆพุ่นอยาก
กินบ่อยากลง
บ่สวยๆ
อาหารก็มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องแต่ว่า เขายังบ่อยากเขา
ของเพิ่นบ่สำบายเด้เอาร้านอยู่เที่ยงเด้อน้องนัดเด้ออันนี้ลูกอ่ะ
เขาอยากจอยบ่เอาบ่
ป้าอันนี้
ตุ่มขึ้นไปนะ
ไปสิ่งของคำเบิ่งกล้องให้เลย
พ่อ เอาหน้ามาเอาหน้ามากินข้าวนี่ คุณตาพ่ออยากจอยไปยังบ่อยาก
เพิ่นกินอันนั้น อันเฮาซื้อน้ำเต้าหู้ให้เพิ่น
คุณยาย จะว่า
ป้าตอนนี้กำลังดำนาอยู่ ดำนาอยู่แซวแซวอยู่ พอยายจ้อยก็ลงมือดำนาเมื่อนี่ แม่ยายจื้นเพิ่นเปลี่ยนอาชีพใหม่เพิ่นไปลกกะ ไปลกกะอยู่หน้าถงพุ่นแหละทั้งเลี้ยงงัวทั้งลกกะ น้องนาดเมื่อนี่เพิ่นบ่ทันได้ลงมา เฮายังบ่ให้เพิ่นลงมาเนาะให้เพิ่นเอาลานก่อน เอาเท้าเสื้อน้อยพักผ่อนก่อน จังไหนอาการสิเป็นไรกว่าเก่าท่านผู้ชมเอ้ย ไปดำไห่ดำนาดำกันเด้อพ่อน้องอันเนยกับผู้ พ่อน้องอันเนยคือไทยไหวไทยไหวบ่ เดี๋ยวเฮาสิดำแล้วอันนี้ พ่ออันนี้บ่แล้วบ่ได้ตินี่
บ่ได้
คือบ่เอาค่ะ
สบายดีพี่น้องมึงดูนี่ หมวกกระทิมอยู่หน้าทงนั่น มาดำหน้าทงนี่บัดนี้
หมวกกุ๊บบ่มีใส่บ่แม่น้องอันเนย
เอาไว้อยู่หน้าทงนั่นเด้เมื่อวานไปโลกกาแล้วว่าอยู่พูด
สวัสดีพี่น้องโอ้ยพญาจอยมาดำหน้าซอยลูกซอยเต้า
ลืมมัน
ดำนาซอยกัน พอน้องหนัดกับบ่สบายเนาะคุณยายจะเลยลงมือเองเลย
ถ้าแต่อากาศครึ้มๆในจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
แม่
ถ้าแดดก็บ่ไหวดอก กับอันบ่ใส่นี่ก็ได้
วันนี้ปาดเป็นขนาด
เออ นี่แล้วก็จะให้ใส่หู หูมันก็มีอยู่ ดอกมันก็งามนะ
เรียกก็อยากปาดขนาดไทยเนี่ยวะ
ครับ
ระวังบ่ได้
หน้าดินทราย
ว่ามันบ่ได้ใส่หูมันก็แน่นอนแล้ว
บ่หน้าดินทรายระวังมันขาดเด้อ
หูสองมันต้องมีมันมีหูสองอยู่เด้
น้ำมาละลายยำขูด
มันว่าบ่หันใส่
ดำซอยกัน ดำสี่คนท่านผู้ชมเลย น้องต้านแน่
ดินขึ้นมาคืออะไรขนาด
แม่กับเขาก็นอน
ว่าคันสีดำนั่นให้ลูกได้
ได้คนบอกมันฮักคอบ่ได้
แล้วฮักคอบ่
ฮักคอแล้วไงแล้วก็นอน
หน้าแต่ละไทยเห็ดบ่ตะกี้หน้าบัด นี่แน่
ใช่ ฮักคอก็ได้อยู่ดอกดินมันบ่วงเนาะพ่อ
มันก็แน่
อยากถามแล้วมันเรามาดำโลกเลย
มันก็เขาจะดำรถกูหาเลือกดำเอา
เอาคุยกับเราใหม่อีกแน่
เฮ็ดแต่ใหญ่ๆแล้วน้อยเขาก็ดำ
เสียหายใหญ่แต่ละไทยมาหาหน้าเขาตัวนี้แหละ
อันนี้หายใหญ่อยู่สองทาง
ใหญ่เริ่ม
ได้ทำไมเขาจะมีกะทำได้นะคุณเนี่ย
เล่นเยอะ
กะก็แค่ตา
ได้กะพัน เออ เดี๋ยวตากับตาเรากับจองมาเลยแล้ว มันสุกแล้วเราเปลือกดำกันนะพ่อ
หากระไรหน้าซองให้ท่านผู้ชมเลย ตอนนี้ก็สวยเติบแล้วแหละ
หายที่ซ้ำมึงไปแล้ว ว่าเนี่ยว่า ไล่ได้เฮ็ดปวกท้องกระตา
ให้อยู่ได้ใส่
เอาเส้นหน้า
เอา
ไล่
นี่เลย มาดำนาซอยเขามาทั้งห้วยไปปลาไว้ใช้แล้ว ห้วยไปปลาไว้ใช้ โอ้ยหัวหัว
เดี๋ยวมาหาเอาพี่ใหญ่นี่บ่
อ๋อ คือกระตาก
นี่จะตาบ่ ไม่ได้เฮ็ดปวกบ่
แม่น บางครั้งคือเมียมันบ่ได้มาแล้วบ่
ของเราไปเลี้ยงควายแต่ยันเราเห็นเฮ็ดปวกข้างหน้าฮะพวก แล้วอันทางหน้าปลา
แล้วป่าหน้าเขา
หน้าปลาลอดเด้นะเขาไอ้โต
มาไว้ไว้ว่าโดยกินน้ำได้อ้วน เอาไว้น้ำมากิน แล้ว
มันอยากแข็งเหรอได้ เป็นกระดาน
แม่
ไอ้นี่น้ำสอได้พอ เลยอยากกระดาน
แล้วอุ้ยนายพันดำนาไว้เนี่ยเยี่ยมข้า นายสดเฮ้ย นายสดไป
เราสดนะ
เออย่างกระปิกระปะดำนาไว้ได้นี่
ตายแล้วมัน
หาดคุ้ยนี่ห้วย ไล่คาดก็เลยแล้ววามวามวามไปเลยลุงเท่าหงไว้ ลุงเท่าหลายย่ายใต้เล่าโลก คาดคาดแล้วไล่ต้นคาดครับ แล้วไปบวชใหม่แล้ว
ท่านผู้ชม หายที่สามกำลังสิแล้วแล้วเนาะอันนั้นก็นาเพิ่นอยู่ผังเบื้องนั่นเนาะ นาเฮาอยู่ผังเบื้องนี้พอน้องอเนยซาน้ำมันก็ถึก ฝนตกอยู่แต่ว่าตกบ่แห้งท่านผู้ชมคันเอาบ่ทันก็คือ แห้งไปเลย อันนี้จืดจากเลยเอารถไถเหยียบเอา ได้เล็กๆน้อยๆเนาะ เอาล่ะคลิปนี้เฮาก็สิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามส่องสนีป่ายเด้อท่านผู้ชม กล่าวคำว่าสบายดีผู้ให้นายังบ่ได้แล้วง่ายเด้อ